วันนี้พิมจะพาทุกคนมาเดินเล่นที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงค่ะ ตลาดน้ำเล็กๆในกรุงเทพที่เดินทางง่ายมาก นั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินมาลงที่สถานีบางไผ่ แล้วเดินเข้าในซอยมาอีกนิดก็ถึงเลย หรือใครไม่อยากเดินก็สามารถนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้ามาได้ค่ะ feel ตลาดที่นี่คล้ายอัมพวาแบบย่อมๆ บรรยากาศบ้านไม้เก่าๆติดกับคลอง และมีเรือแล่นผ่านคลองไปมาตลอดเวลาค่ะ คลองบางหลวงเป็นย่านศิลปะเก่าแก่ มาที่นี่มีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการร้อยลูกปัด เพ้นแก้วเพ้นจาน วาดภาพระบายสี งานประดิษฐ์และงานฝีมืออื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ สามารถใช้เวลาอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันแบบไม่เบื่อ และสำหรับกิจกรรมที่พิมพ์เลือกทำในวันนี้ก็คือ การระบายสีปูนปลาสเตอร์ค่ะ พิมพ์เลือกเป็นแบบแจกันขนาดเล็กนะคะ เอาไว้ใส่ดอกไม้ค่ะกำลังอยากได้อยู่พอดีเลย และไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เพราะว่าข้างในร้านนี่แอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยค่ะ เราสามารถเลือกที่นั่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ได้ที่เหมาะๆแล้วก็เริ่มทำกิจกรรมกันค่ะ ตลาดน้ำคลองบางหลวงเดิมทีเป็นย่านชุมชนเก่าแก่ของกรุงธนบุรี ต่อมาได้มีกลุ่มศิลปินร่วมสมัย เข้ามาพัฒนาที่นี่ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปะค่ะ และนี่ค่ะ ผลงานของพิมพ์ในวันนี้ น่ารักปุ๊กปิ๊กไหมคะทุกคน ถ้าใครกำลังมองหาที่เที่ยวในกรุงเทพแบบชิลๆแนะนำตลาดน้ำคลองบางหลวงเลยค่ะ